จ้า มาดูซิ่นลาวกันเนาะ ซิ่นลาวก็มีเด้อ แต่มันสั้น <laughs> มันจะต้องได้ DIY ด้วยนี่ แต่ว่าจกเพิ่นสวยเนาะ ก็เลยเล่นจกเพิ่นซะ แต่ว่ามันสั้นเนาะ อันนี้ ผืนส่ำนี้แหละค่ะ ซิ่นลาวเนาะ เขาสิใส่แบบลงหัวเข่านิดนึงอะนะ อันนี้ก็คนขายบอกว่าเป็นซิ่นดำดินเนาะ ซิ่นลาวลายดำดินอะไรนี่แหละ ผ้าดำดิน แต่ว่าสวยๆ เด้ แต่มันก็สั้นอีกเนาะ มันจะต้องได้ DIY นะ มาให้ดูเนาะ เดี๋ยวบัดจะ DIY ให้ดูเนาะ ทีละผืน ทีละผืน อันนี้ผ้าไหมนะคะ ซิ่นลาวเหมือนกัน แต่เป็นผ้าไหมเนาะ จกเพิ่นหายังใหม่อยู่นะ ซื้อเอาจกเพิ่น แต่ว่าไหมก็ยังสวยอยู่เด้ เงาขนาด เดี๋ยวแล้วจั่ง DIY เนาะ เพราะว่ามันสั้น อันนี้ก็ <laughs> อันนี้ก็ซื้อเอาจกเพิ่น แต่ผ้าก็ยังดีอยู่ดอกว่า อันนี้ก็ได้ ใส่ได้อยู่ แต่ว่าชอบจกเพิ่นนะ เอาจกมาแต่งตัวใหม่ โอ้ย ตัวนี้สวยนะ จกสวยนะคะ จกอย่างสวย แต่ว่ามันสั้น <laughs> ต้องได้ DIY ใหม่หมดเลยนะคะ สีน้ำเงินก็มีนะคะ สีน้ำเงินสั้นอีกแล้ว ส่ำนี้หนึ่ง <laughs> อันนี้ก็ต้องได้ DIY แต่อันนี้เขาเป็นผ้าไหมเนาะ อันนี้น่ะ แต่จกเพิ่นงามงาม แต่กล้องมันมืดเนาะ มันก็เลยดูอันนั้น เพราะว่าถ่ายตอนแลง <laughs> แต่ตอนมีแดดมันก็สิงามอยู่ดอก เหลื่อมวิบวิบแวบแวบอยู่ โอเคค่ะ เดี๋ยว DIY ค่อยมาดูกันเนาะ จ้า เจอกันอีกแล้ว วันนี้ทำผ้าถุงเนาะ ผ้าถุง แต่มันวงแคบเนาะ แต่ด้วยผ้าเขาเนาะ ผ้าสวย เราก็อยากจะ ทำให้มัน DIY ออกมาแล้วใส่ได้เนาะ อันนี้จะเป็นผ้าดำดินนะคะ ยกมุกนะคะ อันนี้ก็คือจะต่อขึ้นมาเนาะ เพื่อที่จะ เพราะว่ามันสั้นเนาะ อันนี้เนาะ เราอยากได้ความยาวประมาณสัก 34 35 เนาะ เสร็จแล้วนะคะ จกสวยมากค่ะ จก ต่อจกนะคะ ความยาวของจกก็จะได้ประมาณอีก 5 นิ้ว ก็จะมาเฉลี่ยใส่กันเนาะ เดี๋ยวมาดูกันเนาะ อันนี้อัดผ้ากาว อัดผ้ากาวเสร็จแล้วก็จะมาประกอบแล้วบัดนี้นะคะ เบิ่งดูค่ะ ผ้าบ่พอก็ได้ต่อ เดี๋ยวมันจะออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันเนาะ บาดเสร็จแล้ว โอเคค่ะ